สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนีวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ สุดสัปดาห์กำลังมาถึงอีกแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนกันก่อนที่จะหมดสัปดาห์นี้ดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยค่ะอ่าเริ่มที่ ดี อี เหมือนเดิมนะคะทุกคน ดี อี เนี่ยเมื่อวานนะคะสรุปน้องก็ยังคง sideway ไม่ไปไหนนะทุกคนจะเห็นว่าออกข้างนะคะก็คือไม่ได้ คือมีแอบหลุดนะคะนี่สวิงที่วงไว้เนาะมีแอบหลุดนะคะแล้วก็ขึ้นมา test นะคะแต่น้องจะค่อนข้างขึ้นไกลนิดนึงนะคะมาใช้ supply ตรงนี้แล้วก็มาไม่ถึง supply ที่เรารอเนาะแล้วก็ปรับตัวลงมาแต่ก็ยังไม่หลุดนะคะแถวเจ็ดร้อยอ่ะในแวมเอาให้ดูหนึ่งห้าเจ็ดร้อยนะคะเหนียวมากๆทุกคน ทำให้เนี่ยคือเขายัง sideway ออกข้างอยู่นะคะแล้วก็ไม่ได้ลงมาโซนข้างล่างที่เรารอด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปอัปเดตกันที่ day ก่อน ตอนนี้เนาะเขาอะปิดเป็นแบบสีแดงก็จริง แต่ทุกคนดูไส้นะคะ ไส้บนไส้ล่างนี่ยาวพอๆกันเลยเนาะ บ่งบอกอะไรนะคะ บ่งบอกว่ายังลังเล ราคายังลังเล แต่ทุกคนดูจะเห็นว่าจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวันก่อนเนี่ย ราคาทำ high ทั้งสูงขึ้นและ low ต่ำลง เออ ก็คือทำปากกว้างนั่นเองนะคะ ลังเลไม่พอแถมทำสามเหลี่ยมปากกว้างด้วย ตอนเนี้ยค่อนข้างที่จะลังเลว่า เอ้ย ถึงจุดนี้แล้วเนี่ยจะขึ้นเลยดีไหมนะ จะยืนหนึ่งห้าเจ็ดร้อยดีไหมนะ หรือจะลงต่อไปข้างล่างเลย มา test หนึ่งห้าหกร้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคน เทรนที่ได้เปรียบนะคะ ยังคงเป็นขาลงนะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าถ้าทุกคนไล่ไล่เรียงมาเนาะตรงนี้ปุ๊บเขายังนะคะไม่สามารถชนะ high นี้ได้ มีโอกาสมากเลยที่จะเป็นภาพนี้นะคะ มีโอกาสมาก ถึงแม้ว่าล่าสุดเนี่ยเขาพยายามจะดันตัวขึ้นมาเนาะ แต่ถ้าเขายังชนะกลุ่มนี้ไม่ได้นะคะ ก็คือยังไม่สามารถมองขึ้นได้อย่างเต็มตัวนั่นเอง ทีนี้มาดูสี่ชั่วโมงกันบ้าง สี่ชั่วโมงแน่นอนเป็นเทรนลงมานะคะ ยังคงลงแบบโอ้โห ลงแบบต่อเนื่องเลยนะ ตั้งแต่ข้างบนเนี่ยยังไม่ได้แบบเสียเทรนอะไรชัดเจนเลยนะคะ อาจจะมีแอบทำ high ชนะ high ก่อนหน้าเห็นไหมคะ high นี้เนาะแอบทำชนะบ้าง แต่สุดท้ายนะคะ ไม่สามารถยืนได้ก็กลับลงมา ดังนั้นนะคะ หน้าเทรด sell ยังคงได้เปรียบ จุดที่จะรอ sell นะคะ ตอนนี้ในสี่ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้เห็น supply อะไรสวยๆเลย จะเห็นก็มีข้างบนนี้เลยนะคะ ข้างบนนี้เลย นี่นะคะ ก็คือจะเป็น supply เนี่ยที่ส่งราคาลงมาทำลาย demand ต่างๆเนาะ ซึ่งก็อยู่ค่อนข้างไกลนะคะ เราอาจจะไปเห็นใน time frame ที่เล็กลงนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เห็นก็จะเป็นแนวต้านมากกว่านะคะ ก็คือแถวนี้ทุกคนเห็นไหม โอ้โห เป็นแนวต้านที่แข็งแรงมากๆนะคะ เคยเป็นแนวรับมาก่อน ดังนั้นหลุดไปเป็นแนวต้าน test มาแล้วหนึ่งรอบ ขึ้นมาก็มีโอกาสอีกหนึ่งรอบนะคะ ที่เขาจะต้านไว้นั่นเอง ดังนั้นสำหรับสี่ชั่วโมงเนี่ย จุดที่เรารอ sell ก็จะมีสองจุด ก็คือเป็นแนวต้านนี้กับ supply ข้างบน จุดที่รอ buy ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะมีขอบโซนข้างล่างกับหนึ่งห้าหกร้อย ซึ่งหนึ่งห้าหกร้อยเหมือนเดิมเราจะรอภาพที่มันเป็นแบบนี้นะคะ ให้เกิดมี confirm ถ้าไม่มีเราจะยังไม่ไม่ buy กันนะคะ เพราะว่าหน้าเทรด sell ยังคงได้เปรียบนั่นเองสำหรับหนึ่งชั่วโมงเขายังพักตัว อ่า อันนี้เราก็จะเห็นภาพชัดขึ้นก็คือเนี่ยเห็นไหมทำปากกว้างนะคะทำ low ต่ำลงอ้าวทำ high สูงขึ้นเฉยเลยนะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดเขายังไม่ได้สร้าง pattern อะไรชัดเจนนะคะ เราอาจจะพักไปก่อนหรือรอดูไปก่อนนะคะ ว่าเขาจะเลือกทางได้ไหมนะคะ เพราะว่าอย่างที่หลายๆคนรู้เนาะช่วงที่ทำปากกว้างเนี่ยก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงในการที่เขาจะแบบเหวี่ยงมาสะบัดกิน เอส แอล เราแล้วไปต่อ แต่ตอนนี้ก็คือเขาพยายามที่จะยกนะคะ ยก low ยก high ขึ้นไป ดังนั้นนะคะ จุดแรกนะคะที่เราจะสามารถ sell ได้ของ หนึ่ง ชั่วโมง พอเรามองไปเนี่ยก็จะเห็นว่า เอ้ย ตรงนี้ก็จะมี supply เป็น supply ที่ซ้อนอยู่กับแนวต้านของ สี่ ชั่วโมงเมื่อกี้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยแหละเป็นการช่วย confirm ว่าจุดนี้เนี่ยน่าสนใจ เพราะมีทั้งโซนนะคะ แล้วก็มีทั้งแนวต้านด้วย ส่วนบริเวณใกล้ๆกันนี้ยังไม่ได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนมากนะคะ จะมีก็แค่เป็น แปดร้อย เนาะ หนึ่งห้าแปดร้อย เป็นราคานัยยะที่ราคาเนี่ยยังไม่สามารถที่จะผ่านขึ้นไปได้ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยจริงๆราคาก็มา test นะ หนึ่งห้าแปดร้อย แล้วก็ปรับตัวลงสวยงามเลยนะคะ ก็คือตอนนี้ราคาเขากำลังวิ่งอยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งห้าแปดร้อย กับ หนึ่งห้าเจ็ดร้อย นั่นเอง ดังนั้นทุกคนในกรอบนี้เราอาจจะใช้วิธีเดิมนะคะ sell high buy low หรือถ้าเกิดใครมีชุดความรู้เช่นราคาขึ้นมาแถว หนึ่งห้าแปดร้อย มีพฤติกรรมบางอย่างให้ confirm นะคะ สามารถ sell ได้แบบสั้นๆ หรือถ้าเกิดใครนะคะแบบเฮ้ยมี scalping หรืออะไรก็ตามนะ มา มา test บริเวณเนี้ยก็มี มีโอกาสที่ราคาจะยัง ยังต้านไว้อยู่แล้วก็ย่อลงมาได้นะคะ หรือถ้าเราไม่มีนะคะ เราก็จะใช้วิธีนี้เลยก็คือ ง่ายที่สุดเนาะ รอให้เกิดภาพนี้เป็น คิว เอ็ม ต่างๆ อย่างนี้เป็นต้น ข้างล่าง เออ เหมือนกัน ถ้าเกิดมี pattern อะไรก็ตามเนาะ ให้เราเทรด buy ได้ เราก็ค่อยมา buy ตรงที่กรอบล่างแถวบริเวณแนวรับ เจ็ดร้อย นะคะ แต่เมื่อไรก็ตามเนาะ ถ้าราคาหลุด ถ้าหลุดลงมานั่นแหละ เมื่อไหร่นะ เราก็จะ sell ลงมา เพราะว่าหน้าเทรด sell ยังคงได้เปรียบนะคะ สำหรับการ buy เนี่ย ถ้าจะมา buy ระหว่างทางเนี่ย อันตรายมาก นี่เรามารอ sell ตรงนี้กันดีกว่า มาดู ยู เอส ร้อยกันบ้าง โอ้โห ราคายังไม่ได้ไปไหนนะ ยัง ยังอยู่แถวแถวบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยมาเด้ง demand ที่บอกไว้แล้วเนาะ ไม่แน่ใจโอ้โห มีใครได้ของหรือเปล่านะคะ หนึ่งห้าห้าห้า นี่ถ้าไม่ได้เผื่อ spread นี่ไม่น่าจะได้ของกันเนาะ จะเห็นว่าโซนนี้สวยมากเลยนะคะ พอราคามาถึงปุ๊บ เขามาใช้ประมาณ หนึ่งห้าห้าเจ็ด แถวๆนี้นะคะ นี่ปรับตัวไปเป็นร้อย pip แล้วทุกคน โหสวยมาก โอ้โห เอส แอล นี่น่าจะ หนึ่งหนึ่ง โอ้ หนึ่งหนึ่ง ได้พอดีเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้โหขอบโซนเขามาใช้ขอบโซนนะ สวยนะ สวยนะ ถ้าเกิดใครลองดูในพฤติกรรม confirm นะคะ ก็น่าจะมีพฤติกรรม confirm แต่ว่าอาจจะเป็นของพวกเทคนิคเทรดสั้นต่างๆ อ่ะ ทีนี้เรามาดู day กันบ้าง ของ ยู เอส ร้อยเนี่ย day เนี่ยปิดสีแดงนะคะ แต่ว่าจะมีนี่เห็นไหม พอราคาแตะลงมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มีแรงซื้อกลับขึ้นมา เพราะว่าตอนนี้ ยู เอส ร้อยเนี่ยเขาเริ่มยก low ยก high แล้วนะคะ อย่างที่บอกมีโอกาสที่จะย่อเพื่อขึ้นต่อ คือย่อตรงตรงนี้ แล้วก็อาจจะถ้าไม่หลุดนะ มีโอกาสไปต่อ ยู เอส ร้อยเนี่ยจะกลับกันกับ ดี อี ตอนนี้นะคะ ยู เอส ร้อยหน้าเทรด buy อ่ะได้เปรียบ พอมาดู สี่ ชั่วโมงเป็นขาลง อืมดังนั้นน่ะอย่างที่บอกว่าเรามีโอกาสเทรด sell สั้นๆได้ ก็มีโอกาสได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ราคาไม่ได้ม้วนขึ้นมาหาโซนนี้นะ ฉะนั้นโซนนี้ถ้ากลับขึ้นมาอีกทีเราต้องดูการกลับขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่า time frame ใหญ่ยังเป็นหน้าเทรด buy เนาะ ดังนั้นถ้าเกิดเฮ้ยสี่ชั่วโมงกลับขึ้นมาแบบนี้ทุกคนโหมาเป็นเทรนขึ้นอย่างนี้ ตรงนี้ไม่เอาแล้วนะคะ ตรงนี้มีโอกาสทะลุมาก ตีไว้นะคะ ตีไว้เป็นโซนที่น่าสนใจอยู่ มาที่การ buy กันบ้างเนาะ ในเมื่อหน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบนะคะ ตอนนี้ราคาเนี่ยเขามาหา supply ตรงนี้ มี supply มีแนวต้านทุกคนดู นี่ตรงนี้สวยนะ หนึ่งห้าสามหนึ่งศูนย์ นะคะ โอ้โห เป๊ะมาก ถ้าเกิดใครวางไม้ไว้นะ ตรงนี้เนี่ย เอส แอล ไม่ไกลนะคะ สี่สิบ pip เนี่ย โห สวยเลยนะคะ มีการเริ่มมีการย่อ ก็ทำให้ตรงนี้มีโอกาสนะคะ ถ้าราคาไม่ผ่านนะ จะลงมาหาข้างล่างนะคะ หนึ่งห้าหนึ่งร้อย ของเราเนี่ย ก็มีโอกาสนะคะ ยังมีโอกาสที่จะกลับมาหาอยู่ นี่อาจจะมาหาตั้งแต่เนี่ย หนึ่งห้าหนึ่งสองหนึ่งแถวๆนี้นะคะ จนถึง หนึ่งห้าหนึ่งร้อย เนี่ย โอ้โห ตรงนี้เนี่ย กรอบนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะคะ กรอบเนี้ย อืม เอส แอล เนี่ยก็ประมาณ แปดสิบ pip นะคะ ถ้านี่ให้ trick ไว้นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดราคากลับลงมาจริงๆเนาะ แล้วโมเมนตัมนะคะ ถ้าเกิดใครดูโมเมนตัมเป็นเนาะ ถ้าแบบมีสัญญาณ bullish classic divergence หรืออะไรก็ตามว่าโมเมนตัมเนี่ยยกสูงขึ้นเฉยเลย ทั้งๆที่ราคาต่ำลงแบบนี้นะคะ ก็จะให้ไปว่าโอเค ตรงนี้สามารถ buy ได้ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะ sell ในบริเวณนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าสีเขียวเขาดันขึ้นมาเนาะ แต่ตรงนี้ถามว่า sell ได้ไหมก็ sell ได้ ถ้ามี confirm นะคะ ตอนนี้ราคายังพักตัวอยู่ ถ้าเกิดใน time frame เล็กๆนะ อย่างเช่น เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ นะคะ เป็นภาพนี้ นี่ อย่างเช่นมี คิว เอ็ม แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะพิจารณา sell ได้นะคะ เพื่อลงมาหาข้างล่างเช่นเดียวกัน ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะทุกคน แต่ขอให้มี confirm เพราะว่าสัมพันธ์แรก action ไปแล้ว งั้นกรอบที่เรารอของ ยู เอส ร้อยก็จะประมาณนี้นะคะ คาดการณ์ว่าเขาจะลงมาตรงนี้แหละเพื่อให้เรา buy ขึ้นไปข้างบนอีกหนึ่งรอบ ประมาณนี้นะคะ ทั้ง ดี อี และ ยู เอส ร้อย ก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะกับการพักผ่อนในช่วงวันหยุดที่จะมาถึงเนาะ แล้วเดี๋ยววันจันทร์นะคะ เรามาอัปเดตแผนกันต่อนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ